ระบบมันมีไว้ช่วยเหลือนะครับแต่หลักๆก็คือเราต้องมีสถานะการบันทึกสวัสดีครับอยู่กับผมเซลมิกอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับมีสิ่งดีๆมานําเสนอนะครับผมความรู้นะครับแล้วก็สมรรถนะเกี่ยวกับรถ Ford r เ n g e r และ Ford e v e r เวอร์เนะครับแต่วันนี้นะครับแต่มานําเสนอระบบการใช้งานระบบความปลอดภัยและระบบอำนวยความสะดวกของเจ้าตัวเอลเวอรเลส4คู4นะครับผมว่าดจ้ะ มีระบบอะไรบ้างนะครับผมวันนี้ก็ผมจะให้ผู้เชี่ยวชาญนะครับผมเกี่ยวกับรถฟอร์ดนะครับผมโปรดักของลุงเจริญพัฒได้แนะนําระบบรถเจ้าตัวเอเวอร์ส4ค4นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมให้เห็นภาพกันด้วยนะครับไปชมกันเลยครับไปเลยครับนะครับ แต่จะรบกวนพี่เย็นๆนะครับผมแนะนําเกี่ยวกับระบบการใช้าง,งานของรถคันนี้หน่อยว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ความปลอดภัยเป็นยังไงบ้างเนาะพี่เนาะแล้วก็ฟังก์ชั่นอะไรมีอะไรบ้างพอดีเลยเนี่ยกำลังจะรถไปลองอ่าถ้างั้นไปชมกันเลยครับผมไปเลยโอเคขึ้น <Okay. S 2> รถกันครับเอาละครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่บนรถกับพี่เย็นๆแล้วนะครับอ่าพี่เย็นๆครับระบบอันนี้คืออะไรครับอ๋อตัวนี้ที่เห็นนะครับอันนี้เป็นตัวสลุปอันตัวสองโนนี้เป็นตัวเปิดมากเวลาเราใช้งาน ตอนภายหลังม <really ันจะเปิดไปด้านหลังนะครับอืมโอ้โหดมากนะครับคันน uh> uh um> ี้จะเปิดได้สองสเต็ปนะครับคือจะเปิดให้สุดไปถึงด้านหลังกันเลยนะครับเฉพาะตัวม่านนะที่เราจะเปิดได้หมดอมีหลากหลายปุ่มมากเลยครับพี่อันนี้ก็คือเปิดไฟอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับเปไฟครับปกติในการช้งานครับตอนนี้ก็เป็นแบบเปิดประตูแล้วไฟด้านนี้ก็จะปิดอ๋ออันนี้ฝนตกกันเนี่ย ความเร็วขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำฝนที่มันกระทบเข้ากระจกนะครับอืมโอ้โหเราไม่ต้องแบบกดปัดนาก็คือปัดอัตโนมัติตามน้ำหนักเลยใช่ไหมครับเอาละครับเป็นยังไงบ้างครับสองระบบนี่นะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้พี่เย็นเนี่ยพาเราไปลองระบบหลายๆระบบนะครับเกี่ยวกับเจ้าตัวรถคันนี้นะครับผมมีเยอะมากเลยครับผมไปชมกันเลยครับผมน้องเพียรอะยรค่าจมขัดด้วยนะครับผม 1กิโลเมตรขึ้นไปอ๋อตอนนี้ยังไม่ถึงใช่ไหมครับหรือว่าตอนนี้นนยังไม่ถึงรถจะค่อนข้างติดดนึงครับเพราะว่าฝนตกรใช้ความเร็รไม่ได้สภาพถนนฝนตกอย่างนี้เนี่ยเราใช้ระบบอะไรบ้างครับพี่จริงตัวนี้ครับมันเป็นตัวท็อปรื่งมันขับเคลื่อน400อ,อยู่แล้วนะครับเป็นแบบคูลทานะครับแต่มีตัวระบบกันลื่นถลหลยให้ด้วยน,นี่ครับผมร,ระบบจะทำการเปิดให้อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ นอกจากเราไม่ต้องการใช้งานเราถึงจะกดที่จะเป็นตั้งในการปิดการใช้งานของมันนะครับก็คือเปิดตลอดใช่เป็นระบบที่เปิดเปิดตลอดอ๋อก็คือถ้าฝนตกแล้วก็หายห่วงเลยปลอดภัยแน่นอนใช่ครับพี่ไฟสีส้มเมื่อกี้ไฟอะไรครับพี่เป็นเป็นระบบเตือนจุดตัดนะครับอ๋อถ้ามันมีรถอยู่ตรงจุดตับมันจะขึ้นสีส้มอ๋อนี่อย่างนี้เพื่อเพื่อที่จะให้เรารู้ว่าด้านหลังมี เราจะคนใหญ่จะเป็นนอสไซต์แต่บางที่ที่เราอาจจะไม่ชัดเจนอยู่ระบบแอร์นี่ปรับปรับได้ในหน้าจอใช่ไหมครับอ่าหน้าจอก็ได้ครับหรือเราจะสั่งงานด้วยเสียงก็ได้นะครับเป็นระบบปรับแยกอิสระซ้ายขวาสั่งงานด้วยเสียงเนี่ยก็คือตรงไหนครับพี่อ่านี่ครับผมท่านนี่นี่นะทุกท่านดูนะครับผมโอ้ยี่สิบองศา โอเคนะครับอันนี้คือแยกกอิสาะนะครับคือฝั่งสั่งผมจะยี่สิบแล้วสั่งผมอันนี้นก็จะยีส่สิบห้าคำสั่งเสียงเนี่ยเป็นภาษาไทยโดยตรงเลยเหรอครับพี่ภาษาไทยนะครับต<อ>่างกไนเลยครับสุดยอดมากเลยครับบอกได้เลยว่าคำสั่งเสียงภาษาไทยนี่ถือว่าล้ำสมัยแล้วนะครับแล้วในเรื่องของซิงค์ครับยังจะมีระบบพิเศษอีกระบบหนึ่งซึ่งเขาจะเรียกว่าเป็นตัวช่วยโทรฉุกเฉินอัตโนมัติในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุทำงานก็แต่เมื่อแอร์แบตทำงานนะครับหรือ ใส่น้ำมันกีกขาดนะคร<อ>ับไม่ได้ทำาการโคเชินได้เลยเลยะครับนี้มีข้อดีตรงนี้ครับก็คือในกรณีถ้าเราตลบแล้วกันอไม่ต้องห่วงครับเป็นเรื่องของตรงนี้คือจะมีฟิล์มช่วยเหลือถึงเราอย่างแน่นอนในการจับขีตามท้องถนนนะครับก็คือถ้าเราขับต่างจังหวัดแล้วกันจะมีตัวแนะนําก็คือในเรื่องของตัวนี้ครับคือตัวาดาัชน<อ>ีที่จะแนะนําเลยเนาะพี่เนาะ,ะใช่ครับก็คือนะครับทำความเร็วโดยที่เราไม่ต้องเหยียบกันเลยเอืมดัยังไงดีคือมันจะแปลผันตามความเร็วรถด้านหน้า ไออ,อย่างเราเนี้ยเราสามารถใช้ได้จะใช้ได้แต่เมื่อวความเร็วเกินจับตัวไหนครับตัวไหนค,คร,รับขอยอ์มอนจอรลหรือช่าคือตัวนี้ครับ,น,รบ <c ultur> นี่ตัวพุชคอนโทรลอันนี้คุยคอนโทรลคือคือเราไม่ได้เหยียบคันเร่งอ๋ออันนี้คือไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยอันนี้เราตั้งความเร็วที่50นะแต่ว่าคันหน้าวิ่งไม่ถึงคันหน้าวิ่ง40เราก็จะวิ่งอยู่ที่20อ๋อก็คือมันวิ่งตามวิ่งตามคันหน้าใช่ครับเดี๋ยวเราขับไปดูที่ตอนจะได้เห็นระบบนี้เนี่ย ระบบนี้เนี่ยมีมีรุ่นไหนบ้างครับพี่จะมีตั้งแต่ตัวถ้าเป็นตัว Adaptive Cruise Control จะมีในตัวของวาย8ที่เป็นตัวท็อปนะครับแล้วก็เลเวลก็จะมีเป็นตัวท็อปขับสองแล้วก็ตัวขับสี่ตัวนี้ครับที่ต่ำจากรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบเป็นตัว Cruise Control ธรรมดาก็ด้แปลผันความเร็วอ๋อไม่ได้แปลผ่นความเร็วใช่แต่แบบควบคุมความเร็วได้เหมือนเดิมเหมือนกันแต่แบบไม่ได้วิ่งตามคันนาอะไรอย่างเงี้ยพี่อันนี้คือระบบอะไรครับ อ่อตัวนี้เป็นระบบการขับเคลื่อนนะครับเป็นโหมดการขับขี่ของตัวเอเวอรเรสต์ขับขี่นี่แหละครับอือจะขึะ้ตามเขาเรียกอะไรตามสภาพพื้นผิวถนนแล้วกันนะครับก็มีโหมดหินโหมดรายอะไรพวกนี้นะครับขับขี่สบายครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเนี่ยมันเป็นพวงมาล e ัยอีชาร์นะครับเป็นแบบซับแรงกระแทกนะครับเป็นไฟฟ้าแท้นะครับพวงมาลัยของ Ford เราเป็นรถที่เขาทำมาให้เราขับสบายอยู่แล้วับต่างจังหวัดได้นะโอ้โห ไม่เมื่อยนยไม่เมื่อยครับแตอย่างนี้ขับส่งลูกค้าอยู่ก็น่าจะดูถูกไหมใช่ครับพี่เขาจะเน้นใน,นเรื่องของของความปลอดภัยเป็นหลักช่องล่างค่อนข้างดีคนระับผมมาตูร้รถเดิมๆเ,เราไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่นนมเลยไม่ต้องไปใส่ช็อคเพิ่มอะไรเพิ่มคืออันนี้ก็คืออยู่ครับอันนี้ใช้งานได้แล้วไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเนาะพี่เนาะ เดี going, ๋ยวก็เอาความสวยงามอย่างเดียวพอไม่ลองอยู 2> ่ them, like so courses, so so 2อย่างคือตัวการการติดปั้องใจแบ็คเราลองกันตัวนั้นต้องแบบถูกเชินจริงๆเนาะพี่เนาะอย่าไปลองดีกว่าอย่าไปลองดีกว่านะครับเขาเนี้เดี๋ยวเราจะมาลองในเรื่องของของระบบการควบคุมนะครับระหว่างช่วงล่างกับตัวพวงมาลัยนะครับวันนี้ก็มีงานอะไรกันมีการถ่ายละครกันนะครับตรงนี้ มีดารามาเต็มเลยนะครับเราก็มาถ่ายถ่ายคลิปเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะลองนะะเดี๋ยวผมจะ,ะขับเพิ่มเพิ่มความเร็วเข้าไปครแลองดูว่าเนี่ยทางมันไม่เรียบนะครับเราสามา,ารถบังโค้งได้หรือเปล่าจาเกตที่ผมจะับมือเดียวนะโอ้โหทางนี่จะโดนโดนไปนครับมือเดียว <laughs> ทางค่อนข้างเลื่อนนะครับแต่ว่าเราเราจะใช้ความเร็วในในระดับเพื่อที่จะให้ดูว่า สองฟอดเนี่ยช่วงแรงเขาเป็นยังไงนะครับคอนโทรลรถได้ไหมนะครับถ้าเราขับขี่เรือความเร็วโอ้โหรู้สึกได้เลยว่าแบบฟึดฟึดฟึดฟึยดอะเมื่อกี้เฮ้ยเดี๋ยวตรงเนี้ยเราเราจะลองในเรื่องของตัว ABS นะครับหนึ่งสองชั้นปล่อยพวงมาลัยโอแล้วกันโอสุดจัดโอเคนะครับโอเคครับพี่ ค้งนี้นะครับคือโค้งนี้คือมันจะเป็นโค้งเหมือนตัวเอานะลองเพื่ออะไรคือเวลาระบบถ้ามันจะหลุดโค้งอ่ะมันจะทำการเบรกล้อหน้าให้นะโอ้โหพี่สุดสุดจัดสุดจัด ก็คือมันเบรก้อหน้าให้เลยเหรอครับพี่อ่าใช่ครับเป็นชะลอล้อเพื่อกันเราออกลุมโค้งนะครับโอ้ก็คือเราหักใช่ใช่กเชิญเนี่ยนะเดี๋ยวให้ลองดูตัวเเองนะเราสังเกตที่วงอะไรนะโอ้มอเลยแบบ นิ่งมากเลยครับพี่มันจะค่อนข้างนิ่งนะครับเหมือนรันนี้นี่คือทางทางไม่เรียบด้วยนะเหมือนมันควบคุมให้ด้วยนะพวงมาลัยตัวนี้แบบใช่ครับมันจะคอนโทรลให้ให้ในในระดับเป็นพวงมาลัยแบบอีพาร์ตนะครับเป็นไฟฟ้าแท้นะครับสำหรับรถฟอร์คือมีทุกรุ่นนะมีตั้งแต่ตัวเริ่มต้ตนเลยระบบมันมีไว้ช่วยเหลือนะครับแต่หลักๆก็คือเราต้องมีสอติในการขับขี่อยู่แล้วนะครับเออระบบมัน็นหน้าที่ช่วยเราจริง They don't want a victory, bad enough to get a see. C. They'd rather just go leave it be. I know this journey I've been on since 13, working hard and learning. Never stopping searching, yeah, it's burning. All this passion hurts me. I took action, working, riding down these words. No, scene. I'm not okay, I just wanna be something. I don't wanna be nothing, living all alone. No, I'm not okay.